เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมห่างหายกันไปนานอีกแล้ว และตอนนี้เรากลับมาอยู่นะครับผมในเกมเนื้อเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ รอเหมือนกันนะครับ เรียกว่ารอเลยก็ได้ดีกว่า เพราะว่าเป็นเกมของ Bethesda ด้วย ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Starfield สนามดาวนั่นเองนะครับทุกคน โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ ผมว่าเราเริ่มเลยดีกว่านะ setting ปรับสุดหมดนะครับผมไม่ต้องห่วง แล้วเราว่าการ์ดจอเราเอาไว้นะครับผม กด New Game หรือเปล่าไปสิครับ รอเลยนะครับ เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้คือพี่เขาไม่มีให้เลือกความยากเลยเหรอ คือมาถึงปุ๊บก็คือกดเข้าเมนูแล้วก็กด New Game แบบนี้เลยนะ Bethesda Game Studio Present ภูมิใจนำเสนอ Starfield สนามดาว แห่งจักรวาล โลโก้ต้องแบบค่อยๆมาด้วยนะ ครึ่งวงกลม เดี๋ยวละครึ่ง 7 พฤษภาคม 2330 เกือบอ่านไม่ทันละ ด่านหน้าการขุด ดวงจันทร์แห่งเวกเทรา อะไรวะ เป็นเมืองเหรอ หรืออะไร อันนี้เหมือนจะอยู่ในลิฟต์หรืออะไรสักอย่าง อุ้ย ภาพงามหยด
Seals are good.
ทุกอย่างดูโอเคนะ
Oxygen's good.
ออกซิเจนก็ ปกติ ดี
Just do what you did last time, and you're fine.
ก็ทำเหมือนครั้งที่แล้วก็แล้วกัน
Follow my one simple rule.
ฟังคำสั่ง ของฉันง่ายๆ
Heller,
นี่เฮลเลอ ร์
what's my one simple rule?
คำสั่งฉันคืออะไรไหนพูดสิ
Listen, Elaine, boss lady knows best.
ก็ ฟังหัวหน้าเอาไว้น่ะ
Exactly.
ยอด เยี่ยม
Listen to me.
ฟังฉันนะ
Mining's just like any other job.
การทำเหมืองมันก็เหมือนงาน ทั่วไปนั่นแหละ
Go steady, go safe,
ก็แค่ทำให้มันปลอดภัย
go home with a pocket full of credits at the end of the day.
กลับบ้าน พร้อมเงินเต็มกระเป๋า แล้วก็จบไป 1วัน
Yeah, totally. It's just like,
ใช่ มันก็เหมือน กับทำงานที่ Stardock
I work in the Stardock, except with more cave-ins, lasers, and accidental dismemberment.
ยกเว้นแต่ว่ามันอยู่ในถ้ำมีเลเซอร์ แล้วก็อาจจะมีอุบัติเหตุแขนขาขาดได้ง่าย
Very helpful. Thank you.
ขอบคุณมากเลยที่พูดมา
You're gonna be fine. Your first outing was solid.
เอานะครั้งแรกมันก็ต้องมีลำบาก กันบ้างแล้วนะ
And, you know, let's be honest, it ain't exactly astrophysics.
อย่างน้อยมันก็ไม่เหมือนกับ พวกนักดาราศาสตร์ใช่ไหมล่ะ
That's why I keep him around.
นั่นแหละ ที่ฉันเอาเขามาร่วมงานด้วย
Good pep talks.
เขาพูดเก่งดีน่ะ
Yeah, and the fact that I can pinpoint a helium deposit from 300 meters.
แต่ในความ เป็นจริงแล้วผมต่างหากแล้วที่หาฮีเลียมภายใน 300 เมตรเจอน่ะ
Not untrue.
ก็ไม่ใช่ความจริงซะหน่อย
Shame we won't find any down here.
แต่แย่ หน่อยที่เราไม่ได้เจออะไรตรงนี้ เลยอะ
But the metal deposits alone should pay for our own helium.
แต่สิ่งที่ เราได้มาก็เอาไปจ่ายซื้อฮีเลียมมาใช้ได้นี่
Hell, after this, we'll have enough jump fuel to bounce from one end of the settled systems to the next.
หวังว่าหลังจากนี้เรา จะ มีเชื้อ เพลิงมากพอที่จะกระโดดออกจาก
Hey, more minerals, more money.
Settled System ถัดไปนะ
And so the cycle repeats itself.
มีแร่มากก็มีเงิน มาก แล้วก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ
Just no more unauthorized jumps in the house for room space, okay?
แค่ ไม่ กระโดดไป ในเขตห่วงห้ามก็ พอ โอเค นะ
He's just a big baby.
เขาก็เป็นแค่เด็กตัวใหญ่
There are worse lives.
ชีวิตมีแย่กว่านี้เยอะ
You know,
นายรู้อะไรไหม
most Dusties don't even make it this far.
งานส่วนใหญ่แบบนี้ น่ะมันไปได้ไม่ค่อยไกลหรอก
I have a good feeling about you.
แต่ฉันรู้สึกดีกับนายนะ
Group hug now or at the end of the shift?
หลังจบงานไปก่อสร้างสัมพันธ์กันเลย ไป
One of these days, Heller, I am going to leave you behind.
สักวันเถอะเฮ เลอร์ ฉันจะตัดหางปล่อยวัดนายคอยดู
Promises, promises.
สัญญาต้องเป็นสัญญานะพี่ ไอหมอนี่ก็ปากแซบจังเลย อันไหนแล้วเราไม่ต้องแต่งตัวหรอ ทำไมเราเห็นแค่ พวกนายสองคนแต่งตัว โอเคเราสามารถกดได้แล้วนะครับ
Okay,
ผม
let's see what we've got.
ไหนดูซิ
How are we on time?
เรามีอะไร บ้าง
A little longer.
เวลาล่ะ
Grab some samples?
ก็พอได้อยู่นะ เก็บตัวอย่างใช่ไหม
Always. But not you.
ก็เหมือนเดิมอะแต่ไม่ใช่นายแน่ๆ
Check on Isabel. Make sure she eases up on the breach.
ไปดูอิซาเบลดีกว่า
I don't feel like getting buried alive today.
ไปดูซิว่าไปถึงไหนแล้ว วันนี้ฉันไม่อยากฝังศพคนเป็นๆรับ
Roger that.
ทราบจ้า
Remember, Dusty, keep your breathing steady
จำไว้นะไอ้หนุ่ม
and never take that helmet off down here.
ห้ามถอดหมวกออก เด็ดขาดจากที่นี่ เพราะว่าด้านล่างนี้
Oxygen processors don't extend this far.
ออกซิเจนมัน ไปได้ไม่ไกลมาก
Yeah, because God forbid we drill on a rock with breathable atmosphere.
ใช่ เพราะว่าพระเจ้าไม่ให้เรามาขุดหินบนอากาศยังไงล่ะ ท่านเลยลงโทษ
Know what I love about working in Freestar Collective Space?
ถุยเกี่ยวไหมเนี่ย รู้ไหมทำไมฉันถึงชอบงานใน Freestar Collective Space
Fewer regs. A job like this in the United Colonies?
เพราะ ว่ากฎระเบียบมันน้อย แล้วก็ไม่เหมือนที่ United Colony
Of red tape.
ที่มันจะชอบมีเทปดังๆเต็มไปหมดเลยอะ สรุปก็คือข้อมูลที่เราได้ก็คือ ตรงนี้ขุดหาหินหาแร่นะผม เอ้ย
This one over here.
ดูนี่สิ อะไรวะเนี่ย
Calvert!
เฮ้ย แคลเวิร์ด
No! Ah, no, no, no!
ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
It's a laser, not a sledgehammer!
นั่นเลเซอร์ด้วยไม่ใช่ค้อน
Ease up!
โอ้ย อะไรของแก เนี่ย
Benning, if you got paid per break, you'd be a millionaire.
เบนนิ่ง ถ้าการทำลายข้าวของของ แกมันได้เงิน100
Let's go!
ล้านแล้วก็ใส่หัวไปเลยไป
Yeah, okay.
ครับครับ
What do we say, Dusty?
ว่ายังไงนะดัส ตี้
You make your cut, you get your cut.
ถ้าเกิดนาย แบ่งได้ นายก็ได้ส่วนแบ่งด้วยใช่ไหม
No exceptions. Come on, pick it up!
โอเคทำงาน เร็วเร็วเร็วทำงาน
Troy, what's the yield?
ว่าไงทอย เป็นไงบ้าง
Minimal at this point.
โอ้
Occasional glimmer, but it's weak.
มันก็พอได้นะครับ แต่ว่ามันมีน้อยมากเลยอะ
What do you think? Stay the course?
แล้วนายคิดว่าไงอะจะทำต่อไหม
No, ma'am. Juice ain't worth the squeeze.
คุณผู้หญิง ผมว่าไม่อะผมว่า ไม่คุ้มค่าเลย
Well, okay then. Let's call this one tapped.
โอเค งั้น พักตรงนี้แล้ว กันนะ
Why don't you move over to that big vein we looked at?
งั้น ทำไมไม่ลองย้ายไปขุดตรงนู้นดู อะ
Yes, ma'am.
ได้ครับคุณผู้หญิง ตรงนี้มันน้อยมึงก็ย้ายจุดก็จบ จะไปฝืนขุดให้มันเหนื่อยทำไม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ที่นี่เหมือนจะขุดเหมืองใต้อะไรสักอย่างหรือเปล่า อาจจะเป็นใต้ดวงดาวดวงใดดวงหนึ่งบนโลกใบนี้ ดูดิ ขุดกันเต็ม จีกันเต็ม
Dusty, you're up.
เว้ย
Grab a cutter and mine what you can.
เอาละไอ้หนุ่มถึงตานายแล้ว เอาคัตเตอร์เนี่ยไป
Metal deposits are in that cavern.
ขุด มันน่าจะ มีแร่อยู่ในถ้ำนั่น
I'll shout out when I need you.
เดี๋ยวฉันจะเรียกนายถ้าเกิดฉันต้องการตัวนาย เราต้องเอาไอ้นี่ไปตัดเหรอ ไปตัดแร่ใช่ปะ มีพลังโจมตีด้วยมันกดรับไงวะเนี่ย อ๋อกด e take นี่ไง โอ้ นี่ไงครับ เป็นเครื่องแบบไอตัวจีที่เขาจีกันอะ ว่ะ เราได้จีแล้ว
You think we'll be done here soon?
เม
No, I hear this
มาเลย มาเลย ขอลองจีหน่อยดิ จีไงอันนี้ จี ตูม ไม่เห็นมีอะไรเลย จี ตูม แล้วก็จี ตูม หมด แค่นี้เหรอ ทำไมมันง่ายจังอะเจ๊ อ๋อมีอีก โอ เคครับ
I'm busy.
ไป จีเลย เรียบร้อย
Else to bother?
แตก
How nice for you to join?
อีก ต่อ เรื่อย
All for the fancy. They're ready for us. Get back up here.
เรียบร้อย หมดแล้วครับ ไปไหนต่อ กลับไปนู่นเหรอ ด้านเลย
Come on.
Well, we're off this rock.
It's time. You're with me.
โอเค ครับ ตามอยู่ครับเจ๊ ตามอยู่ตลอดเวลา เหมือนเราจะกดคุยกับเจ๊เขาได้ด้วยเว้ย อะไรอะ T21 ไปแล้วเหรอ โอ้ เหมือนจะ ดันกำแพงเข้าไปนะครับอันเนี้ย ใช่ปะ เหมือนเขาจะพยายามแบบค่อยๆขูดกำแพงเข้าไปเรื่อยๆหรือเปล่า ผมว่าน่าใช่อันนี้คืออะไรครับกดคุยเหรอ
Let Heller do his job.
ให้เริ่มทำงานอยู่
Delicate.
นี่เป็นงานที่ละเอียดอ่อน มากนะ
Scanner's reading a clean break.
โอเค ดูงานดีๆแล้วก็ดับเครื่องได้เลย
Shut it down.
ได้ยัง
Let's go!
อุ้ย โอเคลุยเลย เอาว่านี่ไงเจาะ กำแพงไปแล้ว ครับ
Heller, look at the readings.
เฮเลอร์ไหนอ่านค่าสิ
Yeah, about that.
ได้ครับ มีปัญหาเหรอ
Not if you consider a spike in gravity readings a problem.
น่าจะ ไม่มีนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ห่วง เรื่องแรงโน้มถ่วง
I don't.
ฉันไม่นะ
Don't?
เดี๋ยวนะคุณไม่มีปัญหาเหรอ
What we're after, it'll read as an anomaly.
สิ่งที่เราตามหาอยู่ มันจะอ่านค่า
That's what I was told anyway.
เป็นสิ่งแปลกปลอม นั่นคือสิ่งที่ ฉันรู้
Okay, now you're starting to freak me out.
โอเคตอนนี้คุณทำให้ผมเริ่มกลัวรู้
Relax.
ไหม
It's just another job.
เอาน่าผ่อนคลายเข้าไว้มันแค่งานงานหนึ่ง
Come on.
ในนี้โคตรมืดเลยว่ะ ถ้าไม่มีไฟนี่คิดสภาพ มอง ไม่เห็นน่ะ
We're getting close, I think.
โอเคเราใกล้จะถึงแล้ว ผมคิดว่านะ
Yeah, everything is just...
ทุกอย่างมันแค่
<laughs> Lynn, seriously, there's something really effed up about this.
นี่ลิน เอาจริงนะ มัน มีบางอย่างผิดปกติที่นี่อ่ะ
Where is it, Heller?
มันอยู่ไหนเฮเลอร์
Through there, I think.
น่าจะอยู่ทางนู้น
Okay, you're up.
โอเค
Something goes wrong in there, we'll come get you.
ได้เวลาถึงตาเธอละ ถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติแล้วก็เดี๋ยวฉันจะไปช่วย
Why would anything go wrong?
แล้ว ทำไมต้องมีอะไรผิด ปกติเลยครับผม
Would you shut up? Both of you do your jobs.
หุบปาก เถอะนะ ทำงานไป ซะ
Client is on his way.
ลูกค้าเราอยู่เข้าใจไหม โอเคพอไม่ต้องเถียงกัน เดี๋ยวกูตายแล้วมึงค่อยไปช่วยแค่นั้นแหละไปครับ กด F เพื่อเปิด flashlight เปิดปิดเหรอ กดเปิดค้างโอ้ ทำไมต้องกดค้างเอาไม่เข้าใจเฮ้ย
Still getting weird gravity readings.
เหมือน ค่ายังไม่ค่อยดีเท่า ไหร่นะ
I guess that's a good thing.
แต่เหมือนจะไม่เป็นไรใช่ ไหมโอเคงั้นไปต่อเลย
Just keep going.
ได้เลยจ้ะ เดินเข้าไปอีก
See anything?
เห็นอะไรบ้างหรือเปล่า เห็นเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ แร่หรอ กด take ได้ครับทุกคนมันกด take ได้นี่ กดค้างเหรอ take จี้ ต้องจี้ก่อนใช่ไหม จะไปได้ยังอ่ะ ได้แล้วนี่ไงมันคือก้อนอะไรวะ มันคือก้อนอะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้ย โอ้โห อยู่ๆก็โดนดูดออกมา อะไรอันนี้อะไรอ่ะ อ้าวภาพตัด ไอ้หนู ไอ้หนูตอบสิ ไอ้อย่างนี้ เฮ้ยเครื่องอะไรอ่ะ
Hey, come on. Come on.
เฮ้ย
Okay, take it easy.
ว่าไง ใจเย็นๆ นะ
You were out cold.
คือนายหมดสติไปอ่ะ
No physical damage.
ด้านร่างกาย ไม่มีปัญหาอะไร
Mentally, the jury's still out.
แต่ทางจิตใจก็ไม่แน่ นะ
You know who you are?
นายจำตัว เองได้ใช่ไหมเนี่ย
New recruit for Argos Extractors?
นายเป็นพนักงานใหม่ของ Argos Extractor
Ring any bells? Any of this look familiar?
อ่ะเนี่ย ไหนลองดูสิ โอ้โห มันมาแล้วครับทุกคน มันมาแล้วว่ะ การสร้างตัวละคร โอ้โห แล้วดูเรา มันมีการเลือกหน้าอะไรบ้างครับเนี่ย ทำไมมัน มีถึง36แต่ทำไมมัน เราเลือกเองไม่ได้เหรอวะฮะ ใบหน้าคร่าวๆก็ประมาณนี้ละกัน ต่อไปเป็น background ครับทุกคน เป็นปูมหลังของตัวละคร ซึ่งมีให้เลือกเยอะมาก สงสัยต้องมานั่งอ่านอีกแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจทุกคน มันมีเลือกแบบว่าไม่มีปูมหลังด้วยก็คือ เราไม่พบข้อมูลของตัวละครเอกของเราเองนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเราเลยนะครับผม แล้วก็ปูมหลังของเราเนี่ยจะมีแค่เราคนเดียวเท่านั้นที่รู้ เอาวะ อันนี้น่าสนใจนะ แต่ว่าพวก status เลยมันก็เหมือนกับว่า status ก็ดีนะครับผมเนี่ยไอเขาบอกว่า healthy ก็ดีนะผม ballistic ก็ดีนะ โอเค งั้นเอาไปอันนี้แล้วกันนะ มาดูลึกลับดี จัดไป เลือกไม่ถูกก็เอาแม่งอย่างนี้แหละ ครับผม แล้วก็มีอันสุดท้ายนะครับผมเป็น Alien DNA นี่คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ เหมือนเป็นนิสัยของตัวละครหรือเปล่าวันนี้นี่ไง มีความแปลกแปลกนะครับผม ความแปลก มีอะไรเนี่ย มีความฝันดักบ้านเก่านะครับผม นี่อะไรเนี่ย โอ้โห 100,000 เครดิตคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเค มันมีหมดเลยนะ นี่ไง มีแบบ extrovert ก็มี introvert ก็มีเหรอเนี่ย จัดไปสิครับ introvert ผมเนี่ยแหละ ของผมเลยเนี่ย อันเนี้ย <laughs> ไม่มีเพื่อน โอเค โอ้แต่เรามีเลือกได้3อันเว้ย เออว่ะ ถ้าเลือกได้3อันผมว่ามันก็ เอาเป็น ไอ้นี่นะครับผม expand นะครับผม เป็นการเอาใจใส่ แล้วก็อีกอันนึงเอาอะไรดีอะมันมีเอ้ย space นี่ไงนะ ต้องการความเป็นส่วนตัวด้วยนะ พื้นที่ของเราจัดไปครับ น่าจะมีประมาณนี้ Finish กด R แล้วกดตั้งชื่อของเธอ โอ้โห เอาอีกแล้ว ชื่ออีกแล้วเหรอเนี่ย อันนี้ดีกว่า ถ้าจะเหมาะกับตัวเขา ควอ เรน แน่ ดูเหมาะกับตัวเธอเป็นอย่างดีเลยนะเนี่ย จัดไปสิครับ มันต้องใช้ได้แหละ เอา เราต้องกดอะไรวะ กดยืนยันอะเราต้องกดยืนยันอะไรอะ แป๊บนึงนะครับ กดยืนยัน อ๋อ นี่ไง แล้วกด name character นะครับผม confirm จัดไปครับ ต้อง confirm อยู่ แล้ว
Well, you got the sample.
นายเป็นคนได้ของ มานะ
Client's on his way. Then we all get paid.
ลูกค้ากำลังจะมาด้วย เราก็จะได้เงินต่าง หาก
You remember anything that happened?
จำได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับนาย เราควรจะต้องตอบว่ามันน่าเหลือเชื่อ เหมือนฝัน เอาหรือว่าเอา เอานี้แหละ เอานี้แหละ
Easy there, high flyer.
เอาล่ะใจเย็นๆเลย อย่าได้คิดไป ไกล
Probably just the endorphins kicking in when you passed out.
มันอาจจะเป็นแค่สารอะไรสักอย่างที่หลั่งเข้ามาตอนเราเป็น ลมหรือเปล่า
Don't go having an experience on me.
เหมือนตอนที่ฉันเคยเป็นนะ
We'll walk it off.
ยังไงก็ตาม
More importantly,
ตอนนี้เราได้ของ ที่เราต้องการมา
we got what we were looking for.
แล้ว เราไปกันเลยดีกว่า ไหม
All this trouble for that stupid thing?
เอาจริงดิ เรามาตามหาแค่ไอ้ก้อนโง่อัน
Sure don't look like much.
เนี้ยนะ มันจะช่วย เราได้มากจริงเหรอ
Never mind what it looks like.
เอาเถอะ นะ
It's worth more than this mine has pulled in all month.
ยังไงมันก็มีค่ามากพอที่จะ ขุด เหมืองทั้งเดือนเลยนะ
We'll be...
เชื่อฉัน
Speak of the devil.
พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย เฮ้ย ใครมา คนที่จะมาเอาของเหรอ โอเค มีกดเมาส์3นะครับผมเพื่อสวิตช์ระหว่างมุมมองบุคคลที่1กับมุมมองบุคคลที่3 อู้
A Constellation contact is on approach.
เฮ้ยเจ๋ง ว่ะ อ๋อ
Wait,
เฮ้ยอย่างนี้เล่นง่ายขึ้นเยอะ
the Explorers Group?
เดี๋ยวก่อนนะ พวกกลุ่มนักเดิน ทางกันเหรอ
Thought they were kind of a joke.
ผมนึกว่ามันเป็นพวกตลกโจ๊กมากกว่าซะอีก
Not a joke. You're just too young to know better.
เขาไม่ได้เป็นพวกตัวตลก นายก็แค่เด็กเกินไปที่
Hey, I'm just saying they got a reputation.
จะรู้ ผมมาแค่พูดเฉยๆ ครับ เพราะว่าเขาก็มีชื่อเสียง
Hell, I bet half the crew here doesn't even believe they really exist.
ที่นั่นที่ไม่ค่อยดี พวกเขาเกือบครึ่งยังไม่ค่อยเชื่อ ตัวเองเลยด้วยซ้ำไปอ่ะ
Half the crew doesn't believe Earth exists, but it's still there.
ก็เหมือน ที่เชื่อว่าโลกมันมีจริงนั่นแหละ
Same with Constellation.
ก็เหมือนกับพวกไอ้ Constellation อะไรนั่นน่ะ
Yeah, come on.
ก็ใช่ครับแต่ว่า
Exploring space?
การสำรวจอวกาศ เนี่ย
Who does that anymore?
เอ้ย เอ้าโทษโทษ นี้ไปโดน
Ain't the space we've already got complicated enough?
มัน ก็ อวกาศมันก็ซับซ้อน มากกว่านั้นไม่ใช่เหรอ
Not to them, apparently.
ก็ไม่ใช่สำหรับพวกเขาไง
All right, Dusty.
เอาล่ะเจ้าหนู
Airlock. Put your helmet on.
Airlock นี่ เราต้องใส่หมวกกันนะ โอเค เราต้องกดไปที่แท็บนะผมเพื่อเมนู Data อ๋อ มันก็ได้ Inventory นี่หว่า แล้วตรงไหนที่มันเอาไว้แต่งตัววะเนี่ย เราจะต้องไปที่ชุดใช่ป่ะ แล้วหมวกกันน็อกมันอยู่นี่ไง helmet นี่ไงครับผม DR นะผมมีเพิ่มค่าอะไรบ้างเนี่ยทำไมมันดูไม่มีเหมือนจะไม่เพิ่มอะไร อันนี้คืออะไรอะอะไรเนี่ย อะไรอะ Airborne อ๋อ น่าจะหมายถึงการปรับออกซิเจนเปล่าวะ ความดันออกซิเจนอะไรประมาณนี้มั้ง โอเคครับ กด paste ออกได้ โอเค ใส่เรียบร้อย ไป ตามเจลินต่อไป เสียงมันช่างอลังการ โอ้นี่มันด้านนอกแล้วครับ จัดไป เราเดินปกติไม่ได้เหรอวะทำไมผมรู้สึกว่าพอมันไอ้นี่ปุ๊บแล้วมันแบบ มันดูเดินเร็วคนอื่นเขามันดูไม่ดีเลยวะ เหมือนล้ำหน้าล้ำหน้า ภาพโคตรงามอะทุกคน โอ้โหนี่ถ้าเล่น 2K 4K นี่คือแบบ กรี๊ดลั่นบ้านไปแล้วอะ โอเคโอ้เราโดดได้ครับ รู้สึกเหมือนแรงโน้มถ่วงจะไม่เยอะด้วย มันค้างตัวนิดนึงอะ
Really? In a Discovery class?
เอาจริงดิ นี่มันที่เห็นในห้องเรียนนี่
That ship's older than this room.
หว่า ไอยานอวกาศนี่มันเก่าดวงจันทร์นี่อีกมั้งเนี่ย เขาไม่ได้เรียกว่าเก่าเขาเรียกว่าคลาสสิกเว้ย โอ้โห นี่มัน ยานอวกาศบัลเลอร์เลย แป๊บหนึ่งนะ แล้วคือผมถืออาวุธขึ้นมาแล้วมันก็เล็งค้างอย่างเงี้ยนะ เราเอาอาวุธเรียกอาวุธไงอ่ะ เราเรียกอาวุธไงเหรอ ฮะ โทษนะนาย เราเรียกอาวุธไงอ่ะ เราเดินไปไม่น่าไม่ได้วะเออเดินได้ดิ นี่ ให้เราขึ้นไปเลยเหรอ มีใครครับเนี่ย บาเรต โอ้โห มีขึ้น inventory ข้างๆอีกก็ดีเหมือนกันเว้ย เราแบบว่าไม่ต้องไอ้นี่เลยทุกคน แล้วกว่าเขาจะมาถึงเราคุยเลยแล้วกันนะถ้างั้นอะได้ไหมอ้าว ดูเหมือนว่าจะยุ่งอยู่ What ต้องรอเหรอ ต้องรอเจลินมาเหรอเนี่ย เอาวะดีเจอ่ะ เจลินพูดหน่อยเร็ว บาเรต อ้าว ลิน ว่าไงครับ คุยหน่อย
Been a long time.
ยุ่งอยู่ ไม่ได้เจอนานนะ
Yes, it has.
ใช่จริงด้วย
That mine on Bindi, right?
ตั้งแต่ที่เหมืองบีดินใช่ไหม
Kazal,
คาซาว
hellhole, like this place.
ไอ้เจ้าเหมืองนรก
Rare mineral contract.
ก็เหมือนกับที่นี่นั่นแหละ
Your tastes are a bit more sophisticated now, huh?
ติดต่อหาเหมืองแร่ก็ ยาก รสนิยมของคุณก็ช่างสูงซะเหลือ
So,
เกิน
you found something?
แล้วเธอเจออะไรบ้าง ล่ะ
Right here. The new girl found it.
ก็นี่ไง ไอ้เจ้าเด็กใหม่อะเจอ
That right.
จริงดิ
And everything went
ทุกอย่างเป็นปกติ
just like grabbing those
เหมือนกับ เราหยิบของ ที่
minerals on Bindi?
บินดี้ใช่หรือเปล่า
Kazal. And no, Barrett,
ก็บอกว่าคาซาว
not cool.
แล้วก็ไม่บาเลต
She passed out after the extraction.
คือเธอไม่โอเคเลยอะ
Woke up saying all kinds of nonsense.
เธอสลบ ไปแล้วเธอก็ตื่นมาพูดอะไรก็ไม่รู้ เรื่อง
Is that right?
จริงใช่ไหมหนู น้อย
Went on a trip, huh?
เธอไปฝันมาใช่หรือเปล่า มีอะไรบ้างวะเนี่ยคุณ จะเรียกมันว่าอะไรอะจะเรียกมันว่าอะไร
<laughs> That fun, huh?
ฮ่าฮ่าสนุกใช่ไหมล่ะ
Not the most gentle push into the great mysteries of space, but hey,
แต่มัน ก็ไม่ใช่เป็นการท่องเที่ยวอวกาศ ที่ ยอดเยี่ยมที่สุดหรอกนะ
been there.
แล้วก็ฉันก็เคยไป เหมือนกัน
Look, just hand over the credits,
โอเคโอเคเอา เงินมาได้ละไป
and I'll be happy to never see this thing,
แล้วก็ ขอบคุณมาก หวังว่าจะไม่เจอกันอีก
or you ever again.
แล้วก็ไม่เจอกันอีกตลอดไป
That's why I like you, Lynn.
นี่เลยคือสิ่งที่ฉันชอบเธอนะลิน
All business.
ทุกอย่างคือธุรกิจไปหมด
Barrett, the scanners on the frontier are reporting a ship coming in hot from orbit.
บาเรต สแกนเนอร์เจอ ยานกำลังมาที่นี่ มาด้วยความเร็วสูง
I really thought I'd lost them.
บ้าเอ้ยเอาจริง ดิ นึกว่าหนีมันพ้นซะแล้วอีก บาเลต ชิบหายแล้วมึงไปเอาอะไรมาวะเนี่ย บ้าเอ้ยนั่นมันคิมสันฟรีส อาวุธทุกคนเตรียมพร้อม ไอ้บาเลตมึงไปเอากลุ่มอะไรมาวะเนี่ย จังหวะนี้มันคืออะไรครับ มันคือ อะไรอะจุด7 7 7จุดอะไรวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวไม่สอนอะไรผมเลยเหรอไม่สอน cover ไงก่อน ใครบินลงมา ใครบินลงมาครับ ช็อตนี้ ใครบินลงมา มันกดก้มยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวทุกคนมันกดก้มไงวะ หลบก่อนเฮ้ยมาแล้ว โอ้โหบวกไง บวกไงดี จี้มันจี้ไม่ได้โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ มันต้องเอาปืนหลบมันต้องเอาปืนหลบหรือเปล่าเดี๋ยวนะมันจี้ได้ปะวะจี้แม่งเลยจี้แม่งเลยจี้ได้บวกไปใกล้ระยะใกล้ บวก ดองคีเอ้ยหลังเราดองคี ดองคี โดนไหมตอนนี้ โดนมันมึนมึนมึนหนอมึนหนอใครมึนใครมึนนี่หมดยังหมดยัง หมดไหมเฮ้ยมันมีซ้ายมือมันมีซ้ายมือเอ้าหายอยู่ข้างหน้าเราไหนวะ อันไหนวะนี่ไงจี้แม่งเลยจี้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 เข้าไปจี้เข้าไปครับ
Prioritizing your own survival.
จี้เข้าไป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 โดนกูไม่เห็นเลือดตัวเองกูสบายกูละมา จี้ระยะประชิดจี้ต้องจี้ใกล้ๆจี้ เรียบร้อยเรียบร้อยตายตายยังไงหือไหนจี้จี้เรียบร้อย มันง่ายจังอ่ะ โอเคครับ ไป quest อยู่นี่ครับผมทุก คน
Still in one piece?
บ้าเอ้ยสูญเสียไปเยอะมากเลยพระเจ้า
Oh, God.
ฉันอยากจะอ้วก
I'm gonna throw up.
ปวดท้องคลื่นไส้ ว่าไงบาเรต ต้องพูดอะไร บ้าง
Now, that was some fine work under pressure.
อ้อจะว่าไป นายนี่ยอดเยี่ยมเหมือน กันนะ
You dug up the artifact, right?
นายเป็นคนเห็นไอ้ เจ้าของชิ้นนั้นใช่ไหม
That means you saw it. The visions.
แสดงว่านาย เป็นคนมองเห็นมัน
You're coming with me to Constellation.
นายต้องมากับ ฉันนะ
You're part of this now.
นายมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแล้ว จะตอบว่าอะไรดีวะเนี่ยมันมี อ่ะลองถามดูแล้วกันนะว่าที่เราจะไปเนี่ย คืออะไร
Thinking it over? You ever stare up at the stars at night wondering what's out there?
นายเคยมองดาวบนท้องฟ้าหรือเปล่าล่ะ นั่นแหละคือพวกเรา
Well, that's us.
นั่นคือที่ที่พวกเรานั้น กำลังจะ ไปยังไงล่ะ
That's where we go.
ฮะ อวกาศเหรอหรือยังไง โอเคต่อไปเอาไปอันนี้แล้วกันทุกคน ถ้าเอาออกไปได้ก็ เอาฉันไป
Nothing wrong with honest work.
โอ้ก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกเลยนี่นะทำงานให้ซื่อสัตย์เข้าไว้
Although, yeah. See your point.
ใช่ นายเองก็มีประเด็นนี่
Oh, no, Barrett.
ไม่บาเรต
No. You think you're just going to take off after the mess you caused?
นี่นายคิดว่า นายจะหนีไป หลังจากที่นายก่อเรื่องแบบนี้เอาไว้ อะเหรอ
All right. I guess I did just put you all on the Crimson Fleet hit list.
เอาอย่างนั้นเหรอ ฉันคิดว่า ฉันเพิ่งจะ ใส่รายชื่อของพวกเธอไปใน Crimson Fleet นั้นเนี่ย
How about I stay
งั้นเอาเป็น ว่าฉันอยู่ที่นี่เอง
and I send your Dusty here in my place?
เดี๋ยวให้เธอคนนี้ขึ้นไปบนยาน นั่น
I know, but she's not some miner anymore, Lynn.
ฉันรู้ว่า เธอน่ะไม่ใช่คนขุดเหมืองอีกต่อไปแล้ว
Soon as she touched that rock,
หลังจาก ที่เขาสัมผัสไอ้เจ้าหินนั่น
something changed. Don't tell me you can't feel it.
มีบางอย่าง แปลกไป เธอเองก็น่าจะรู้สึกได้นี่
Fine. It's a deal.
ก็ได้ตกลง
Get out of here, Dusty.
เธอน่ะรีบไปได้ละ
You're on to bigger things.
เธอต้องทำงานใหญ่นะ โอเคขอบคุณเจ๊ครับเลยแล้วกันแล้วเราก็ไปกันดีกว่าทุกคน ลุย
Just go.
รีบไปเถอะนะ
Before I say something I regret.
ก่อนที่ฉันจะพูดบางอย่างที่ทำให้ฉันเสียใจมากกว่านี้
Well,
งั้นก็
that's settled.
เป็นข้อตกลงแล้วนะ
Vasco,
เอาวาส โก้
get her to the lodge. No deviations unless absolutely necessary, okay?
พักไปที่เดอะลอสเร็ว ห้ามทะเลถลายเข้าใจ ไหม ยกเว้นแต่มันจำเป็น จริงๆมาตรการอินดิ
Protocol Indigo.
Indigo.
โก้
Again.
อีกแล้วเหรอ
Very well.
แม่ยอดเยี่ยมจริง
Oh, and hey, take this.
เอาละเฮ้ยเอานี่ ไป
You'll find it very useful out there.
มันมีประโยชน์ต่อนายแน่ๆ
It even tells the time.
แล้วก็ มันสามารถดูเวลาได้ด้วยอะนะ อะไรอะนาฬิกาข้อมือเหรอ เอามาทำอะไรได้วะเนี่ยนอกจากดูเวลากับ อะไรอะ
Hey, look at that.
เฮ้ย
The watch fits you perfectly.
นาฬิกาข้อมือนั่น perfect มากเลยนะ
Now,
เอาละตอนนี้มีคำถามเพิ่มเติมไหมอ่ะเราถามกันเลยดีกว่าทำไมต้องส่งเราไปนะครับทุกคนทำไม
questions?
นายไม่ไปแทน
Come on. You really not
ไม่เอานะ
at all
นายไม่คิดจะ สงสัยบ้างหรือไงว่า
curious about that light and music show you experienced?
ไอ้แสงกับไอ้ที่นายเห็นน่ะ ทำไมมัน ถึงเป็น
Why it only affected you?
ที่แค่นายกันล่ะรู้ไหม
Because if you didn't notice, we've all been handling it since with no problem.
ใช่เ พราะว่านายไม่รู้ยัง ไงล่ะ แต่ว่าเราก็ พยายามทำเรื่องนี้มาตลอด
The way I see it,
สิ่งที่ฉันเห็นก็คือ Constellation ต้องการ
Constellation needs that artifact, but they also need you.
artifact นี่
This mystery is only getting bigger each step you take,
และก็ต้องการตัวนาย เช่นกัน เหตุการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นนี่มันยิ่งใหญ่ กว่าที่ผ่านมา
and you're part of it now.
หลายต่อหลายขุมเลยได้เวลาขึ้นยาน สวยงาม เราเลือกมุมกล้องได้จริงว่ะอิสระโคตรๆเราจะเล่นมุมกล้องหน่อยก็ได้ first person ก็ได้กับเป็น third ก็ได้ผมว่าผมเป็น third ดีกว่านะ เผื่อคนที่เราเมา first person นะครับผมอันนี้คือบอร์ดด้านบนเอาว่ะ กดขึ้นยานโอ้โหดู กัปตัน ผมว่าคุณคงจะรู้วิธีการบินระดับคลาส A บาเรตเคยบอกว่า มันเรียนรู้ได้ง่ายเหมือนกับปั่นจักรยาน ผมจะเพิ่มเกราะให้ถ้าเกิดคุณไปขับชนอะไรเข้าอะนะ เอ้า ได้เวลานั่ง จัดปุย เอาว่ะ เราเป็นกัปตันแล้วเหรอนี่
Shields ready. The rest is up to you.
โอ้โห มีปุ่มเยอะจังเลยอะมี X คือออกจากยาน E คือ get up Space คือ take off แน่นอนสิ มันต้อง take off ไปเลย บินโลด ไม่มีลุกขึ้น หรือว่าออกจากยาน มีแต่คำว่าบินขึ้นเท่านั้น จัดปุย เอาละครับ เราออกจากดวงจันทร์นี้สักที ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นดวงจันทร์ของอะไรนะครับผม วู้ พอเราเปลี่ยนมุมกล้องคือเป็นอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ยเจ๋งว่ะ โหดู ดิอย่างกับบังคับยานจริง ตอนนี้เราอยู่ในวงโคจรแล้วนะครับ คือเราจะทดสอบในการควบคุมระบบ system โอเค ว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ผมสามารถค่อยๆสอนคุณได้นะ แต่ถ้าเกิดคุณพร้อมอยู่แล้ว มีประสบการณ์ในการบินอยู่แล้ว คุณก็แค่ เริ่มระบบ system และเดินทางได้เลย กด Alternate ซ้ายค้างนะผม แล้วก็กด Alternate เหรอ Alternate คืออันนี้ แล้วกด ไอ้นี่ได้นะครับผม WASD เพื่อ Switch System เหรอวะ ยังไงวะ อ๋อ อันนี้นี่ไงด้านล่าง ล่างซ้ายครับทุกคน คือเราสามารถเลือก อ๋อ เราสามารถเลือกไอ้นี่ได้เหรอ มันเป็นเหมือนเป็นตัวหลัก balance หรือปะ นี่ไงครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องค่อยๆลองปรับไป ดูนะครับผม ว่ามันสามารถดันอะไรได้บ้าง อ๋อ คือเราไปเพิ่มบางอันได้ลดบางอันได้นะครับผม ทุกคน มีการเพิ่ม gravity มีลด shape ด้วยก็คือน่าจะไม่ใช่ shape ถุย น่าจะเป็น shield อันนี้น่าจะเป็นเกราะนะครับผม ก็เกราะมีแค่3อันเอง อันนี้จะเป็น gravity หรือเปล่า น่าจะใช่นะ เหมือนมันต้องศึกษาคำย่อด้วยว่ะทุกคน โอเค งั้นเอาเป็นว่าสำหรับ part นี้สำหรับ Starfield เอาไว้แค่นี้ก่อนนี้ละกัน ไอ ตัวยานนี่ก็พูดเยอะจังเลย เฮ้ย เอ้า มีคนมา เฮ้ยโหมันสู้กับเราแน่นอนช็อตนี้ แน่นอนว่าสู้ก่อนไปครับทุกคนช็อตนี้ ทำเพื่อคนดู มึงจะไปไหน มา ขอมันก่อนกลับ ขอมันก่อนกลับ กูยิงจริง กูยิงจริง หนีหนีหนีเลย หนีเลย จริง หนีเลย ยิงยิงยิงโธ่ หนีเราไปแล้วครับช็อตนี้ ไม่ตายเหรอเฮ้ย เดี๋ยวมัน lock on เราอยู่นี่หว่า ไม่ยิงก็บ้าแล้วพนุ่มไม่ยิงก็บ้าแล้วเฮ้ย เดี๋ยวมันต้องหลบ มันต้องหลบ มันต้องหลบ เราต้องหลบบ้าง เราต้องหลบบ้าง โอเค สวยงาม ต้องหลบบ้าง หลบมาดิ มาดิ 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 lock on อ่ะ กู lock on มึงอ่ะ มา เออ ยิง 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 ยิงช็อตนี้ ยิง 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 ออกมาจากยานมาพ่อหนุ่ม ออกมาดิ อยู่ไหน เราบินเข้าไปใกล้ๆยังไงวะเดี๋ยวนะเฮ้ยเอ้า เดี๋ยวก่อนทำไมเหมือนยานเราจะพังเลยวะเมื่อกี้นี้ หรือคิดไปเองโอ้โหเมาส์2ได้ครับเมาส์2เมาส์2แล้วกดชิปมันเป็นบินขึ้นมันจะบินขึ้นเร็วมันจะบินขึ้นเร็วไปไหนละพ่อหนุ่มมานี่ดิขอมาขอก่อนปิดคลิปมา ยิงรัวๆยิงรัวๆครับช็อตนี้ มันมากยานว่าจะพังยังไงครับช็อตนี้บินมาบินกูบินขึ้นกูบินอ้อมกูบินผิดทางแล้วเนี่ย มาเดี๋ยวกูขอเวลาไปฝึกลองบินก่อนเดี๋ยวมึงจะรู้เลยเดี๋ยวมึงจะรู้เลย เรียบร้อย เป็นเศษยานตกไปซะเลย
Surviving your first starship assault, Captain.
Congratulation ว่ะ คุณรอดชีวิตจากยานลำแรกมา
We should search the wreckage for spare parts and other salvage.
ได้ เอ้ ยมันต้องแบบ นี้สิ หยุดบ่นสักที เถอะกูรำคาญแล้วเนี่ยโอเคเอาเป็นว่าสำหรับ
You will need to find
part นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนกันละกันนะครับผมเมื่อกี้นี้ไอ้เจ้า AI มันมีบอกว่าถ้าเกิดเรายิงยานที่ตกเนี่ยเราสามารถไปเก็บรีวายหรือว่ารางวัลก็ได้นะผมเดี๋ยวค่อยไปเก็บแล้วกันนะเนี่ยแม่งลอยไปนู่นแล้วน่ะโอเคเอาเป็นว่าสำหรับ part นี้เอาคร่าวๆประมาณนี้ก่อนละกันนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ โอเคเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วกันเจอใหม่ part หน้านะครับผม สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายจ้ะ